สวัสดีครับผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีจ้าน้องจัมโบ้
ไม่ไม่ทราบว่าช่วงนี้หิวเป็นปกติ
ทำไมจ๊ะ
หิวเป็นพิเศษหรือเปล่าฮะ
ทำไมคะทำไมถึงต้องถามพี่เรื่องหิวหิวโหยโหยนะจ๊ะ
ก็สงสัยว่าทำไมต้องพกลูกชิ้นปลากายมาอยู่ทุกวันเนี่ยฮะ
นี่เขามองยังไงเป็นลูกชิ้นปลากายนี่เขาเรียกว่าพวงหลายพวงพวงดอกพวงอะไรสารพัดอย่างนี่สาร
อ๋อ เห็น เห็นกลมๆนึกว่าลูกชิ้นปลากายครับ
แหมอะไรก็เป็นลูกชิ้นปลากายหมดนะดีไม่บอกว่าพวกลูกอมลูกอมนะ วันนี้ข่าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะพร้อมเสิร์ฟคุณผู้ชมด้วยรอยยิ้มและก็ความสุขทุกวี่ทุกวันนะคะคุณผู้ชมข่าวแรกอย่ารอช้าน้องจัมโบ้จ๋า
ไม่พูดหรอกครับเดี๋ยวหาว่าแย่งซีน
อย่างว่า
ฮะ
แย่งยุ่งอะไรนะจ๊ะเอามาเลย
จะปู จะปูให้ก็หาว่าเราจะแย่งข่าว
เอามาดูเรื่องน่าตื่นเต้นกันดีกว่าจ้ะน้องจัมโบ้ค่ะเรื่องนี้ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เมื่อสาวโรงงาน ขับมอเตอร์ไซค์ที่อยู่ๆนะไปจอดรถข้างทาง
ครับ
แล้วก็ยืนร้องไห้ว้าว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นค่ะคุณผู้ชมเขาไปเจออะไรก็ต้องชมกันเลยนะคะเชิญค่ะ
ครับ
มานี่
มันไห้เฮ็ดหยัง
เอ
ว่ารถล้ม
อ
มันตัวพี่พี่คิดสภาพที่มันเกาะอยู่ตรงนี้ว้าว
นี่ไงนี่ไง
นะ นะมาเอาออกไปเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไหน นี่ อะไรก็จะออกให้อยู่นี่ ที่ไหนล่ะ
ใต้เบาะ
เอาเหรอ พี่บีใต้เบาะ
คุณผู้ชมค่ะ TikTok ของวรัชยานาโอ้โห
โอ้โห
ที่ชื่อมาเลยนะคะเนี่ยได้โพสต์คลิปพร้อมแคปชั่นว่าจะสงสารหรือว่าขำดีโอ้โห ซึ่งก็เป็นคลิปเหตุการณ์สาวโรงงานยืนร้องไห้โอ้โห ก็ยืนร้องไห้อยู่ข้างทางอ่ะเจ้าของคลิปด้วยความเป็นห่วงก็เลยจอดรถสอบถามว่าเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นน้องจ๊ะ
อ่า ฮะ
ทำไมมายืนร้องไห้อยู่ตรงนี้
ครับ
น้องบอกพี่พี่ พี่ดูเปิดสิเปิดดูในรถสิวายวายวายแล้วก็ร้องไห้อยู่เลยสาเหตุนั่นก็คือ เมื่อนางเปิดไปเปิดตรงไอ้ที่เบาะรถเห็นไหมคะที่นั่งอยู่ปุ๊บก็มีจิ้งจกจ้าจิ้งจกอยู่ในรถมอเตอร์ไซค์โอ้โห
ฮะ
นางกลัวจิ้งจก
โอ้ยขวดจิ้งจก
อ๋องานนี้ก็เลยจอดรถแล้วก็ช่วยกันหาทั้งข้างบนรถใต้ท้องรถเบาะรถเอามันไปไหนแล้วมันเห็นหนูเห็นมันออกมาตรงนั้นแต่มันไปไหนแล้วก็ไม่รู้หนูไม่กล้าขับจอดรถร้องไห้เลย
ฮะ
ในที่สุดก็ไล่จิ้งจกลงจากรถได้นะจ๊ะ <laughs> ยังดีนะที่ขับรถมาแล้วเจอพี่ที่ทำงานนี่ถ้าเกิดเป็นมาขับคนเดียวทำไงดีจ๊ะน้องจ้า
โอ้
เตลิดเปิดเปิงไปไหนแล้วนะโอ้ลูกเอ้
โอ้
ย
หกเจ็ดนะ
เอ้ ยดูอะไรไม่ดู ดูเลขเด็ดอีกแล้วเออ
ออกไปเมื่องวดที่แล้ว
เออเห็นปะ
หกเจ็ดเจ็ดหก
ออกไปแล้วจ้า
จะได้จริง
เอาเผื่อซ้ำรอยไง
อ่า
เออไม่แน่นะเออ
ถูกต้องเลยฮะ ครับผมอ่ะจากจิ้งจกครับผมจะพาพี่จุ๋มไปดูครับตอนนี้ครับเป็นเมนูสุดฮิต
อะไรจ๊ะ
ยอดฮิตในไวรัลครับ
อ๋อ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็นลูกชิ้นไส้กรอกฮอทดอกแบบกรอบเกลียวเคี้ยว คอนเน่ฮะ
อุ้ยเหรออุ้ยชอบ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 
ฮะ ซึ่งต้องบอกพี่จุ๋มว่าเวลาทอดเนี่ยในคลิปไวรัลเนี่ยเขาจะทำให้กรอบ
เออ เออ อู้
ทาด้วยน้ำต้มสายชูแล้วก็ต้องบอกว่าทอดออกมานี่ฟู
อุ้ย
กรอบเคี้ยวดังควบควบควบ
อู้ โอ้โห นี่แหละลูกชิ้นระเบิดพี่ชอบกิน
แต่
จ้ะ
ที่นี่ครับ
ยังไงจ๊ะ
คลิปนี้ฮะ
เออ
ไม่ได้กินเลยครับพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
ต้องบอกว่ายิ่งกว่าลูกชิ้นระเบิดอีก
อ้าว
กลายเป็นลูกชิ้นลอยฟ้า
ลอยฟ้าด้วย
ลูกชิ้นลอยฟ้า
โอ้ยแสดงอิทธิฤทธิ์โชว์ด้วยดิโชว์ลีลาเพื่อให้ขายได้ดีเออ
ไม่มีแล้วครับอีกที ไม่มีจะอีกทีนึงครับ
ไม่มีอิทธิฤทธิ์นะ
ครับผม
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
จะไป จะเป็นยังไงลูกชิ้นลอยฟ้าไปดูกันครับ
อืม
นี่แหละครับพี่จุ๋มครับ
โอ้โห
เป็นที่มาของว่าอร่อยติดเพดาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัมโบ้คะมันลอยขึ้นไปถึงเพดานนั้นได้จริงๆเหรอ
โอ้โห
โอ้ยเป็นจัมโบ้คุณ
เขาต้องเรียกว่าบึ้มบัมซัมเป๋ฮะ
เดี๋ยวโอ้ยแม่เจ้าเอ้ย
พอแล้วครับกลับแล้วครับคุณผู้ชม
อะไรกันนะ
พี่จะมาสะอึกสะอื้นอะไรตอนนี้นะ
ไม่ใช่คือตกอกตกใจไง
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหนี่แรงมันขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะเขาบอกว่าอร่อยติดเพดานครับ ซึ่งไม่ใช่เพดานเหงือกนะฮะ เพดานบ้านเลยครับนะฮะนะฮะ
โอ้ยตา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 ย
โอ้โห เวลาจะกินก็ต้องลำบากครับก็ต้องสอยมากินทีละอันทีละอันนะครับ
โอ้ยจัมโบ้จ้ะ
เป็น เป็นเมนูเขาเรียกว่ากำลังฮิตนะครับผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าคณิตสองพันสองครับได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดระทึกครับเมื่อผู้โพสต์ซื้อไส้กรอกแดงมาเนี่ยครับแล้วก็มาทำกินเองตามไวรัลครับแต่คาดว่าน่าจะ น่าจะลืมบั้ง
โอ้
นี่เวลาเทคนิคเนี่ยเขาต้องมีการบั้ง
เออบางบาง
บั้งคือเป็นขีดๆนะ
อ๋อ
บั้ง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 แต่อันเนี้ยเขาลืมบั้งครับก็เลยทอดไปเลยตามสูตรแต่ลืมบั้งก็เลยกระจัดกระจายกระเจิดกระเจิงเป็นแบบนี้แหละครับ
เออ เออ ขวัญหนีดีฟอ
ขวัญหนีดีฝ่อเลยครับ
ไม่ใช่ไอ้คนนะคนทอดก็ไปหลบมุมที่ว่าลูกระเบิด
โอ้นั่นนะปงปังปงปังนะฮะ
เป็นจามคุณ ดูคนทอดซะก่อนนะไปหลบอยู่ข้างนึงนะโอ้ย
โอ้ ยเอาแล้วครับ
โอ้ยลุ้นกันตัวโกงเขาเรียกว่าระเบิดติดเพดานนะ
ไม่โป่งธรรมดาโป่งกางเกงแดงเลยครับ
โอ้ก็เค้กแดงเลยนะจัมโบ้
ฮะ ฮะ
แหมจริงๆเลยค่ะ
ครับ
เอาจากลูกชิ้นนะคะลอยติดเพดาน
ครับ
มาดูคลิปนี้กันต่อคุณผู้ชมน้องจัมโบ้ค่ะ
อย่าบอกว่าลอยเหมือนกันนะฮะ
ลอยทั้งรถทั้งคนเลยจ้าอันนี้เด็ดสลตีกว่า
โอ้โห โอ้โอ้โอ้
ไม่งั้นก็ติดเพดานแต่อันนี้ไปหมดเลย
โอ้โอ้โอ้ อ่า
คนกับรถก็ไปเลยเอ๊ะมันเป็นยังไงคะเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมต้องชมคลิปนี้ค่ะ
ครับ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย ไปไป ไป ไปไป ไม่ไหว เฮ้ยบังล้มล้มล้ม ใส่เกียร์หน่อย
เอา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 เป็นยังไงล่ะน้องจัมโบ้คุณผู้ชมขาทีแรกก็แหมแหมแหมคิดว่าจะไปได้แล้วเชียแต่ไงท่าทางอะไรเป็นอย่างนั้นนะคะไปทั้งรถทั้งคนเลยโอ้โหฝ่าสายน้ำไปไม่ได้
ครับ
คลื่นแรงซะขนาดนั้นคุณผู้ชมขาคลิปจาก เฟซบุ๊ก ของเฮียขับรถได้โพสต์คลิปเหตุการณ์สุดระทึกเมื่อมีชายวัยรุ่นคนหนึ่งพยายามขี่รถจจยก็ข้ามลำธารฝ่ากระแสน้ำที่มันกำลังไหลเชี่ยวกรากกันเลยตอนแรกก็เหมือนจะข้ามได้ง่ายๆนะแต่พอไปถึงช่วงกลางๆเท่านั้นแหละโอ๊ยแม่เจ้าพระคุณฉันก็สู้มาเถอะแรงน้ำก็สู้กลับสู้กันยังไงสู้ไม่ไหวต้องมีเพื่อนอีกคนมาช่วยเอาวิ่งลงมาช่วยกันจับรถจับเท่าไหร่ก็จับไม่ได้น้ำมันแรงไง
ฮะ
ต้านหวดหวดหวดสุดท้ายก็โดนพัดจนตกน้ำจ้าอยู่อยู่ก็ลอยไปทั้งรถทั้งคนน่ะลอยไปทั้งหมดเลยอย่างนั้นนะฮู้แต่ดีดีดีไม่มีใครเป็นอะไรนะคะ
อ๋อโชคดีไปครับ
แต่รถก็คงจะเสียหายนะคะ
ครับผม
โอ้ย
โอ้ยน่ากลัวนะครับน้ำหลากแบบนี้อย่าเที่ยวไปทำคอนเทนต์อะไรแบบนี้นะ
เออ จ้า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 อันตรายนะจ้า
อันตรายนะครับแล้วพี่จิพี่จุ๋มก็อย่าไปลงน้ำเล่นอะไรแบบนี้นะครับ
อืม <laughs> รู้ได้ไงว่าชอบเล่นน้ำอ่ะเอ้ย
โอ้เดี๋ยวเขาก็จะนึกว่าเอาช้างมาอาบน้ำเลยครับ
<laughs> ดีนะมองเป็นช้างไม่ได้มองเป็นนางพันธุรัตน์
<laughs> อาพี่จุ๋มฮะจะพาพี่จุ๋มไปนี่อีกครับ
อุ้ยก็มาเติมจ้ะ ไปไหนจ้ะ
ไปดูตำนานครูครับ
เอาครูเหรอจ๊ะ
ต้องบอกว่าครูผู้นี้ครับเสียสละทั้งการสอนฮะเสียสละทั้งกิจกรรมครับ
เออ เออ โอ
วันนี้ค้รับได้ถึงวินาทีของเธอผู้นี้ครับ
อืม เอาเหรอเหรอจ๊ะ
ต้องบอกว่าเป็นการเอาชัยชนะที่ต้องจดจำไปทั้งชีวิต
เออ โอ้โหที่ทำชีวิตด้วยนะ
จะเอาชนะยังไงจะจดจำยังไงไปชมกันเลยครับ เอาละครับมาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้ครับสีแดงได้นำมาแล้วโอ้ยวิ่ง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 ถอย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 วิ่งไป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 แล้วครับโอ้ยคู่ขังคณะโอ้ก็ได้ล้มไปแล้วล้มแล้วก็กิ้งเข้าเส้นชัย
เดี๋ยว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  โอ้ย
นี่แหละครับเป็นผู้โพสต์โพส ติ๊กต็อก ครับที่มีชื่อว่าจานจอยหนึ่งเก้าเก้าหกได้โพสต์คลิปบรรยากาศกีฬาสีของโรงเรียนคลองพังกลางจังหวัดสุราษฎร์ธานี
โอ้ เออ
ซึ่งคลิปนี้เป็นการวิ่งผลัดสี่คูณร้อยไม่ใช่สี่คูณสร้อยนะจ๊ะ
โอ้ อาจารย์
โดยครูจอยนะครับที่อยู่สีแดงนะฮะได้วิ่งนำวิ่งผลัดนำวิ่ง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 จำเอาจำเอาจำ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 จนอีกนิดเดียวจะถึงเส้นชัยครูก็เสียหลักล้มลงครับแล้วก็ล้มไม่พอครับครูก็ตั้งหลักได้ก็เลยกิ้งเข้าเส้นชัยไปอย่างนี้ครับก็บอกว่าสร้างตำนานการเอาชัยชนะอย่างที่จดจำไปตลอดชีวิตแบบนี้แหละครับโอ้โห
เออ ว้าย โอ้โห นี่คือครูนะการแข่งขันของครูทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่นักเรียน
ฮะ ถ้าแกไม่กิ้งนะ
โอ้ ย
สีอื่นเนี่ยนะก็จะพุ่งเข้าไปเห็นไหมฮะสีฟ้าก็จะเตรียมพุ่งเลยเห็นไหมฮะ
เออ เออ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 
ดีนะครับที่แกมีลูกกิ้ง
อะไรไปเรื่อยนะ
ไม่มีลูกกิ้งกลิ่นตัวแกไม่เหม็นเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เกี่ยวนั่นอะไรเนี่ยนี่นี่นี่ไปแล้วครับฟลุปนี่ วับแลนสไลด์ไปแล้ว
ฮะ ถ้า
ครูนี่เก่งนะสุดยอดเนี่ย
ถ้าเป็นพี่จุ๋มนี่
อะไรจ๊ะ
ผมว่าพี่คงไม่วิ่งฮะ คงกิ้งอย่างเดียวอะ แล้วก็น่าจะร้องเพลงโคตรกิ้งโคตรกิ้ง
เออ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 เด็ดเด็ดเด็ด
โคตรกิ้ง เด็ดฮะ เอ้า
โคตรจริงโคตรจริงโคตรจริงเอออะ
เดี๋ยวไปพักโฆษณาดูสปอต
จ้ะอ๋อ
วี ที อาร์ ของข่าวสนุกสุดสัปดาห์ก่อนนะฮะ ว่าจะสนุกสนานขนาดไหนพักสักครู่ครับ
ค่ะ เออสักครู่ค่ะ
โมมินสแน็ค อร่อยง่ายๆ อร่อยได้ทุกโอกาส
เพิ่มความเข้มข้นเสิร์ฟข่าวใหม่ก้าวทันครบทุกประเด็น เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเสิร์ฟข่าวเช้ารับวันใหม่กับจัมโบ้ธนกิจแอนนฤมลและบอมพลวัฒน์ในเช้านี้ที่ลาดสวาย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรวบรวมความสนุกพร้อมมอบความสุขสุดฮาไม่มีใครเหมือนกับจุ๋มปอยเด้งและจัมโบ้ธนกิจในข่าวสนุกสุดหรรษา สิบเจ็ดนาฬิกาสรุปข่าวรอบวันขยี้ครบทุกประเด็นกับรุตธีระจารุพลจุ๋มปอยเด้งนพขวัญและบอมพลวัฒน์ในคลองสี่ขยี้ข่าว สิบเก้านาฬิกาทุกคำถามที่ยังเป็นข้อสงสัยเราจะมาไขคำตอบให้กับคุณกับรุตธีระจารุพลและจัมโบ้ธนกิจใน The Question Mark Thailand พบกับพวกเราได้ใน V6 TV PSI ช่อง เจ็ดสิบหก
โมมินสแน็ค อร่อยง่ายๆ อร่อยได้ทุกโอกาส
อ้าวกลับมาเบรกที่สองของรายการแล้วครับพี่จุ๋มฮะ
กลับมาแล้วจ้าคนดี ค่ะคุณผู้ชมค่ะเบรกนี้น่าสนุกสนานแน่นอนเลยค่ะวันนี้นะคะนำสู่คลิปน่ารักน่ารักของเจ้าแมวน้อยโอ้โหคุณผู้ชมค่ะแมวนี่เขาชิวๆมากเลยนอนที่ไหนไม่นอนคุณผู้ชมต้องไปดูว่านางนอนที่ไหนทุกคนต้องร้องนะจังงังโอ้โห
ร้องยังไงนะจังงัง
โอ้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  ไปชมดีกว่าค่ะ
ร้องยังไงนะจังงัง
เอ้ยชาวเน็ตคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าปกติของแมวส้มสีนี้การันตีความแสบเลยจ้ะแสบสวงเลยแมวส้มไม่เคยทำให้ผิดหวังนะจ๊ะ ชีวิตไม่เย็นนะจ๊ะ
สงสัยอยู่ครับ
อะไรจ๊ะ
ว่า น้องเขาขึ้นไปยังไงก่อน
ก็เขาก็ขึ้นไปตามนั่นแหละ
จะปีนเสาไฟฟ้าขึ้นมาไต่ไต่ไต่มาเหรอฮะ
มันก็ต้องมีเสาไปขึ้นอะมีทางให้ขึ้นอะ
หรือยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย
เออ
อ่ากล้องวงจรปิดหรือใครปีนไปถ่ายน้องเขาเนี่ยฮะ ยังงงอยู่เลยว่ามาได้ไงในคลิปเนี่ย
คนถ่ายนี่เด็ดกว่านะอ่า
ใช่ครับ เออ
แมวว่าเด็ดแล้วนะคนถ่ายนี่เด็ดกว่านะนางนอนไม่กระดิกเลยมีความสุขกับการนอนจริงๆเลยอุ้มเอ้ยอะ
ครับ โอ้ เขาคงนึกว่าเขาเป็นนกขมิ้นมั้ง <laughs> อ้าวจากเรื่องน้องแมวครับก็จะพาไปดูเรื่องน้องแมวอีกครับ
เฮ้ย อ่า น้องแมวอะไรจ๊ะ
ซึ่งเขาบอกว่าเป็นแมวสไปเดอร์แมนนะ
สไปเดอร์แมวมาแล้ว
สไปเดอร์แมวฮะ
เออ
ไม่ใช่คลิปเมื่อกี้นะ
มาแล้วของเด็ดแน่เลย
ต้องบอกว่าแมวตัวนี้ครับท่าทางเขาโอ้โห
เออ
เวลาจะปัสสาวะอุจจาระทีเนี่ยต้องปีนป่ายต้องมีท่ามีทาง
เออ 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 อ่า
ต้อง ทางโปรดิวเซอร์ตุ๊บตับเขาก็เลยบอกว่าโอ้โหท่าแบบนี้นี่สุดยอดเลย
อ่า
น่าจะเป็นท่าของสไปเดอร์แมว
โอ้
นี่ฮะเป็นไงฮะ
โอ้ย
โอ้ทีแรกเจ้าของเขาถ่ายเขาก็นึกว่าน้ำมันน้ำมันรั่วแต่ที่แท้ไม่ใช่ครับ
เออ อะไร
ดูครับเขาปีนป่ายแล้วก็พ่นใยออกมาแป๊ดไม่ใช่ใยครับ
อีหยังวะ
ปัสสาวะเขาครับ โอ้โหฉุนไปทั้งห้องพักเลยครับ
โอ้ย
ต้องบอกว่านี่แหละครับเป็นเขาได้ปฏิบัติการลับของสไปเดอร์แมวได้รับเขาเรียกว่า ได้รับ การ
เดี๋ยว
ได้รับได้รับการแจ้งข่าวว่ามีผู้ประสบภัย
เออ
แถวแถวรถจักรยานยนต์หมายเลขสามหนึ่งสี่ครับสไปเดอร์แมนก็ทำการปฏิบัติมาเลยฮะมาปีนป่ายแล้วก็พ่นใยแบบนี้ฟ้าวโอ้โหออกมาเป็นน้ำไหลเชี่ยวเลยฮะ
โอ้ย เออ เดี๋ยวก่อนแต่หน้าท่าทางนางนั่งนิ่งมากเลยนะตอนไปปล่อยใยอ่ะ
อ้าว เรา ที่จะให้ยิ้มเหรอ
น้องดูน้องดิเออ
โอ้ อยากจะรู้คนบ้านไหนนั่งเยี่ยวแล้วยิ้มนะ อ้าวผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าส้มซีดฮะโพสต์คลิปครับ
เออ
เจ้าแมวส้มตัวนี้เองครับที่เลี้ยงไว้ชื่อเจ้าเป้าเสาชิงช้าเจ้าเป้าเสาชิงช้าเนี่ยขึ้นไปยืนบนแท่นพักเท้าของรถจักรยานยนต์แล้วทุรักทุเลโอตุกตักตุกตักทรงตัวไม่อยู่อยู่บ้างไม่อยู่บ้างพอได้ท่าได้ทีแล้วก็ฉี่เข้ามาเลยครับโอ้โห
เออ เป้า เออ เออ
เป็นเหมือนพ่นใยแมงมุมครับแป๊ว โอ้โห เลยตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสไปเดอร์แมวฮะพ่นเยี่ยวไม่ได้พ่นใหญ่นะจ๊ะ
น่ารักอ่ะ
โอ้ยจะเป่าเสาชิงช้า
สีส้มอีกแล้ว
สีส้มอีกแล้วฮะ เขาเรียกว่าแมวแสบสีส้ม
เขาบอก เออแมวจอมแสบสีส้มจริงๆนะคะ
นะฮะที่บ้านพี่จุ๋มสีอะไรครับ
โอ้ยสารพัดสีนะคะสีลุ้งเจ็ดสีเลย
<laughs> แมวที่ไหน
ไปทำ
แมวหรือลูก
ไปพ่นไฮไลท์มัน
แมวหรือลูกเจี๊ยบเจ็ดสีเนี่ย
แมวแบบแปลกๆแหมเขาทำด้วยทำขึ้นเอง
โอ้ แปลกพอๆกับเจ้าของฮะ
จะบอกไม่แปลกเนี่ย เอาคุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องของกีฬาสีสนุกสนานแน่นอนค่ะจัมโบ้
โอ เป็นไงฮะ
กีฬาสีที่นี่ไม่ธรรมดาเพราะว่ากีฬาสีนี่แข่งยังไงเชียร์กันถึงที่เชียร์ไม่เชียร์เปล่านักกีฬาก็แข่งขันกันไปแต่สุดท้ายค่ะกองเชียร์ชนะนักกีฬาแซงไปเลยจ้าเอ้า
เอาทำไมกันนะ
ก็พอกองเชียร์ชนะนักกีฬาได้ไงกองเชียร์ไม่ได้แข่งอ่ะ
เอา
แต่แซงนักกีฬาไปแล้วเอาคุณผู้ชมต้องชมคลิปนี้ค่ะยังไงคะ
ชมฮะ
วิ่งลูกวิ่งลูกเร็ววิ่งว้าย ไม่ไม่ต้อง
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปกันทั้งห้องกันหรือเปล่าเนี่ยลูกเอ้ย
เห็นไหมคนไหนคือคนแข่ง
เอา
คนไหนคือกองเชียร์
เอา
จัมโบ้แยกออกไหมจ๊ะ
ไม่ก็เมื่อกี้ได้ยินคุณคุณว่าครูบอกเอาวิ่ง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 ไปวิ่งไป
อ๋อ
โอ้ยกองชมกองเชียร์ก็วิ่งตามมันมา
สรุปแล้วก็วิ่งกันไปหมดเลยตกลงใครแข่งเนี่ยยังไม่รู้เลยคือใครแข่งแม่เจ้าพระคุณกองเชียร์ก็วิ่งกับเขาด้วยเอ้าก็ขำๆนะคะคุณผู้ชมคลิปนี้จากผู้ใช้ TikTok มิสเตอร์แสนล้านค่ะโพสต์คลิปขณะการแข่งขันกีฬาภายในของโรงเรียนแห่งหนึ่งจังหวัดลพบุรีเหตุการณ์ในคลิปก็คือเด็กๆกำลังวิ่งแข่งวิ่งกันวิ่ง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 อยู่เมื่อเสียงสัญญาณนกหวีดดังขึ้นปรี๊ดครูปล่อยเท่านั้นแหละนักกีฬาก็ออกสตาร์ทตัววิ่งเนี่ยปั๊บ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 วิ่งไม่ใช่แค่นักกีฬาที่ออกตัวแต่ กองเชียร์กองเชียร์เพื่อนๆที่เขาส่งมาบอกว่าเอากองเชียร์มาเชียร์เพื่อนนะปรบป้าปะละล่าละล่าปรากฏได้ยินเสียงนกหวีดบอกวิ่งวิ่งก็วิ่งหางจุกตูดกันหมดเลยค่ะ โอ้โหครูก็ตะโกนเชียร์วิ่งอะลูกก็วิ่งวิ่งวิ่งไงล่ะกองเชียร์วิ่งมาหมดเลยแม่เจ้าพระคุณเลยแล้ววิ่งแซงนักวิ่งไปแล้วนู่นเลยโอ้ยทั้งสาวทั้งเด็กๆหนูน้อยตัวกระเปียกกระเปียกเอาเก๋า เข้าเส้นชัยไปแล้วจะแม่เจ้าพระคุณนะ
ไหวไหมครับ ไหวไหมฮะ ไหวหรือเปล่าครับ
ไม่อะถามนักกีฬาใช่ไหม
พี่อะไหวหรือเปล่าครับ
แหมไหวอยู่แล้วก็ขำเด็กๆเนาะ
โอ้มาพูดปูดปัดปัดอะไร โอ้ยงงไปหมด
ดูเด็กแต่ละคน
เอออ่ะ
โอ้ยเออนะ
โอ้จะพาพี่จุ๋มไปนี่ดีกว่าครับ
ไปไหนจ๊ะ
ไปดูการไต่เขาวิบากครับ
โอ้
ซึ่งต้องบอกว่า
เออ
อ่าคลิปนี้ได้มาจากต่างประเทศ
อ่า
น่าจะเป็นประเทศไชน่าฮะ
อ่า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 
ซึ่งต้องบอกว่ากว่าเขาจะกลับบ้านที
เออ
กว่าเขาจะขึ้นถึงบ้าน
จ้า
ไม่ใช่ ไม่ใช่ความสุขสบายอย่างที่คิด
เออ อ่า
บ้านไม่ใช่คือวิมานของเขา
จ้า
ต้องบอกว่า กว่าจะถึงบ้านคือความลำบากแบบสุดๆฮะ
อืม
จะเป็นยังไงไปชมสิครับ นี่แหละครับพี่จุ๋มครับโอ้เป็นที่มาของพ่อแม่เขาบอกว่าโอ้ลูกเอ้ยทำไมไม่กลับบ้านบ้างอะลูก
โอ้ โห จะ จะ จัมโบ้ เสี่ยวกลัวมอเตอร์ไซค์มันหงายท้องตุ้มตุ้มตุ้มไปเลยอะเอยยกล้อแล้วอะ
เออเออฟังผมก่อนครับก่อนเสียวฟังผมก่อนนะ
เอาว่าไปเสี่ยว
<laughs> โอ้พ่อแม่หายไปเลยนะโอ้โหมัวแต่ยอมเสียวอยู่นั่นน่ะ
เสี่ยวอยู่นั่นน่ะเอาไปเลยพ่อแม่
โอ้ โอ้พ่อแม่เขาบอกโอ้ลูกเอ้ยทำไมไม่กลับบ้านกลับช่องบ้าง ก็ดูสิครับเนี่ยจะให้กลับยังไงแล้วพ่อจ๋าแม่จ๋า
เออ
โอ้โหกว่าจะขึ้นบ้านอันนี้แค่ครึ่งทางนะครับ
เออเออ
ยังทุลักทุเลขนาดนี้โอ้โหอันนี้มาจากต่างจังหวัดเลยเพื่อจะกลับมุ่งหน้ามาหาพ่อหาแม่ดูกระเป๋านะสี่ท้าห้าใบนะครับโอ้แต่เวลาขึ้นบ้านเนี่ยโอ้ยกหน้ายกหลังโอ้แม่จ๋าพ่อจ๋าโอ้ทำไมรู้แล้วครับทำไมถึงไม่อยากกลับบ้านก็เป็นเพราะสาเหตุนี้เอง
โอ้ โห เออ เออ เออ
โอ้ถ้าเป็นไปได้นะ <laughs> ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้ากรมทางหลวงของจีนเห็นก็ช่วยแกหน่อยนะครับสงสารแกครับ
ช่วยแบบไหนจ๊ะ
ช่วยทำถนนหนทางให้มันดีๆนะครับ โอ้ยกว่าจะขึ้นบ้านได้โถถังเสียรถมอเตอร์ไซค์ไปสามคันสี่คันแล้วเนี่ยพี่คนเนี้ย
โอ้ ย เออ
ผู้ใช้ TikTok ที่มีชื่อว่าจตุพรพรมตานะไม่ใช่พรมพันธ์นะครับ
ผมตาไหนล่ะ
โพสต์คลิปการเดินทางในเส้นทางที่ยากลำบากครับด้วยมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันพร้อมกระเป๋าเดินทางอีกห้าหกใบครับการขับขี่จักรยานหวาดเสียวสุดๆเพราะว่าเป็นทางขึ้นเขาแห่งหนึ่งครับ
เออ
ไหนจะเนินเขาสูงไหนจะโค้งชันโอ้โหแถมดินโค้งที่ลื่นอีกโอ้โหบิดเข้าไปเถอะครับบิดยกหน้ายกหลังยอมใจคนซ้อนเลยฮะคุกคักคุกคักครับต้องบอกว่าคนซ้อนนี่กว่าจะถึงบ้านนี่
โอ้โอ้
ตับไตไส้พุงเส้นจงเส้นจีรวมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเลยครับพี่ครับ
โอ้เออ โอ้โหแล้วมีถอยอีกนะถอยตั้งหลักด้วยนะจัมโบ้กว่าจะขึ้นได้เนี่ยโอ้
ครับผมถอยตั้งหลักเลยครับ
ย
อ่า
ขนาดถอยเนี่ยโอ้ยมีเจ้าเอ้ย
เอาครับ
โอ้โอ้โอ้นี่นี่
พอได้แล้วเข้าหน้าแล้วครับ มัวแต่ควรค้างอยู่นะ
กลัวหงายเงิบ เอาจากรถไต่เขาขึ้นเขามาพาน้องจัมโบ้มาออกสเต็ปดีกว่าออกสเต็ปตึงหนึ่งตึงหนึ่งตึงหนึ่งลีลา
เออ เออ
ลีลาโยกย้ายสายเอวโยกย้ายสายเอวโยกย้ายโยกยังไงให้ได้เบอร์ เอ
อ๋อโยกยังไงได้เบอร์
อ เออโยกยังไงให้ได้เบอร์ตึ๊เออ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 ทำยังไงก็ได้ให้ได้เบอร์จ้าจะทำยังไงนะคะคุณผู้ชมน้องคนนี้นะคะก็มีทีเด็ดมีของดีรับรองไม่ได้เบอร์ก็ได้อะไรแน่นอนเลยค่ะชมค่ะ
เออเออเออ โอ้โห
เป็นไงจ้าน้องจัมโบ้จ้า
อันนี้ขอโทษนะฮะได้เบอร์อะไรครับพี่
เขาบอก
เบอร์โทรหรือว่าเบอร์รองเท้า
เบอร์กระม็อบ
โอ้ได้เบอร์โอ้โหเก่ามาก โอ้รู้อายุเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะนะ
เบอร์กระมด
รองเท้าเบอร์อะไรถามก่อนรองเท้าเบอร์อะไรเออเออโอ้ยคุณผู้ชมค่ะผู้ใช้
เออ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 
TikTok ที่ใช้ชื่อว่าแคสามสองเก้าสี่หรือว่าน้องเบาหวิวค่ะเบาหวิวได้โพสต์คลิปแชร์เทคนิคการเต้นยั่วยั่วยังไงให้ผู้ชายรุมจีบนะจ๊ะก็ยั่วแบบนี้นะจ๊ะยั่วดูสีหน้าแววตาดูท่า acting นางซะก่อนนะคะแต่ดูจาก step การเต้นแล้วโอ้โหแม่เจ้าแม่เจ้าอันนี้ผู้ชายรุมแน่ๆเลยจ้ะ <laughs> โดยเฉพาะหนึ่งคนก็คือจัมโบ้รุมแน่เลย <laughs> รุมเลยใครคะแต่ไม่
น่าจะเป็นลมลมอย่างอื่นนะครับ <laughs>
<laughs> จัมโบ้เขาบอกติดเบอร์ไปแล้วหนึ่งจ้ะแต่ไม่ได้รุมจีบนะจ๊ะอาจจะรุมกระทืบมากกว่าหรือเปล่าน้องค่ะโอ้โหดูหน้าตาแกยียวนกวนประสาทมากเลยใครจะเอาไปทำตามก็มองซ้ายมองขวาดีๆนะครับอ่าทรีนค่ะทรีนค่ะ <laughs> ทรีนนะจ๊ะอาจจะมาอยู่ข้างๆคุณก็ได้จ้า
หมดยังฮะ
หมดแล้วจ้า
มองกล้องมั้งฮะ
มองอยู่นี่ก็ดูสิคะไม่กล้าสบตาน้องอ่ะเดี๋ยวเขาบอกว่าไปจะ
เบาหวิวก็เบาหวิวด้วยครับ
จ้า
มาเจอจุ๋มปล่อยเด้งนี่แหละครับไหนลองทำท่าเมื่อกี้นะฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โอเคครับ
ไปยังไงล่ะจ๊ะ
น่าจะเป็นการกายภาพบำบัดครับ ไม่น่าเต้นแล้วครับ
ไม่เกี่ยวอะไรเลยเนี่ย
ติดตามได้ที่ไหนครับพี่จุ๋มครับ
ฝากติดตาม YouTube Facebook Page TikTok นะคะสามารถติดตามได้ทุกช่องทางรวมไปถึง V6 TV ช่อง เจ็ดสิบหก ด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับพี่จุ๋มสวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ปวด
สนับสนุนรายการโดย โมมิน โมมินสแน็ค อร่อยง่ายๆ อร่อยได้ทุกโอกาส
เพิ่มความเข้มข้นเสิร์ฟข่าวใหม่ก้าวทันครบทุกประเด็น เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเสิร์ฟข่าวเช้ารับวันใหม่กับจัมโบ้ธนกิจแอนนฤมลและบอมพลวัฒน์ในเช้านี้ที่ลาดสวาย สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีรวบรวมความสนุกพร้อมมอบความสุขสุดฮาไม่มีใครเหมือนกับจุ๋มปอยเด้งและจัมโบ้ธนกิจในข่าวสนุกสุดหรรษา สิบเจ็ดนาฬิกาสรุปข่าวรอบวันขยี้ครบทุกประเด็นกับรุตธีระจารุพลจุ๋มป่อยเด้งนพขวัญและบอมพลวัฒน์ในคลองสี่ขยี้ข่าว สิบเก้านาฬิกาทุกคำถามที่ยังเป็นข้อสงสัยเราจะมาไขคำตอบให้กับคุณกับรุตธีระจารุพลและจัมโบ้ธนกิจใน The Question Mark Thailand พบกับพวกเราได้ใน V6 TV PSI ช่อง เจ็ดสิบหก บริษัท วี หก Entertainment จำกัดเราเป็นบริษัทผลิตสื่อครบวงจรที่ตอบสนองต่อความต้องการของลูกค้าในรูปแบบที่หลากหลายผ่านประสบการณ์งานโปรดักชั่นมามากกว่า ยี่สิบ ปี บริษัทของเราไม่ใช่เป็นแค่บริษัทโปรดักชั่นเท่านั้นแต่เรายังมุ่งเน้นการต่อยอดด้วยการจัดทำรายการทั้งสื่อโทรทัศน์และสื่อออนไลน์รวมถึงออฟไลน์มาแล้วนับไม่ถ้วนมีผู้ชมและผู้ติดตามทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube มากมาย ด้วยประสบการณ์การทำงานหลากหลายที่ผ่านมาทั้งหมดจึงทำให้เกิดเป็นสื่อที่มีคุณภาพกับช่อง V6 TV เริ่มด้วยรายการข่าวกับทีมคุณภาพที่จะมาบอกเล่าความจริงครบทุกข่าวทันทุกกระแส ครบทุกข่าวทันทุกกระแส
ลงทุกพื้นที่ขยี้ทุกข่าว
วิเคราะห์เจาะข่าวอย่างตรงไปตรงมา
ถึงลูกถึงใจ